สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ โอจะมากินสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่วิปครีมไหม วิปครีมแน่นๆเลยเพิ่งปั่นเองเมื่อตะกี้นี้ กับสตรอเบอรี่ลูกโตๆอืม น่ากินมากมากเลย แล้วโอก็มีเอ่อ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตที่โอทำไว้เมื่อตอน เอ่อคริสต์มาสค่ะ มันเหลือเยอะใช่ไหมโอก็เลยเอามา เอามาละลายแล้วใส่ไว้ในในโหลนี้ แล้วโอก็มีแบบว่า แบบอันนี้แซ่บกว่าเนาะเปรี้ยวเกลือเปรี้ยวเกลือมันจะอร่อยกว่า <laughs> แล้วก็ได้แบบว่าปั่นวิปครีมแบบวิปครีมแน่นๆเลย
Mama,
ครับลูก
Mama,
มากินสตรอเบอรี่กับแม่ไหมลูก
bitte mit, mit Lego bauen.
อย่าคลายโมเมนต์ยาฟึ่มมินูนโอเคห้านาทีนะลูกนะ
Nein, fünf Minuten ist vorbei.
โอ้ย
Fünf Minuten ist vorbei, Mama.
ย้ายคอมไกล นี่เห็นไหมวิปครีมแบบแน่นๆมากินสตรอเบอรี่กับแม่ไหมเออกินสตรอเบอรี่ไหม แอปแปะ
Das ist guck da noch.
นะ
Ja. Mann, das ist eine
แกผ้าอะไร
äh, Mama.
กินไอติมเมื่อกี้เปียก
Mama, Mama.
ฮะเอาสวัสดีครับสิ
Mama.
สวัสดีครับคุณลูกอ่ะ
Nein, Mama.
ฮะ
Mama.
ทำบุญอยู่บ้าน
Mama, Mama, Mama.
<laughs> ทำบุญไม่ได้ไปโรงเรียน
Mama.
หืม
Weißt du, was muss? Zwei Steinen.
Das ist Erdbeer.
Zwei Steine.
Das Strawberry ครับลูก
Zwei Steine. Zwei Steine.
Ja, es war Stein นะ Moment, Moment. ทำบุญลงไปข้างล่างละ ได้เลิกกินสักที <laughs> เปลี่ยนเสื้อให้ทงบุญเสื้อทงบุญแล้วไอติม กินไอติมไปเมื่อกี้เนี่ย นี่มากินสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆกันนะคะ ลูกใหญ่ไหมอะ ลูกก็ประมาณเนี้ย ก็ประมาณเนี้ยนะ บางลูกก็เล็กบางลูกก็ใหญ่ วิปครีมนะวิปวิปวิปครีมหมูปั่นเองเมื่อเมื่อกี้นี่แหละ เย็นๆเลย อืม นี่ วิปครีมแน่นๆ แน่นไหมอ่ะ อืม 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 อืมอร่อย อร่อยอ่ะ อืม วิปครีมเนาะ แน่นๆเลย อืม ส่วนมาก เราทำพริกเกลือกินซะมากกว่า ไม่เคยวิปครีมเลยแต่ว่าเออก็อร่อยดีอ่ะ อืม วิปครีมไปแล้วใช่ไหม ลองมา ช็อกโกแลตมั่ง ลองช็อกโกแลตมั่งนะ นี่ลูกๆเลย อืม ลูกใหญ่ๆโตๆ ช็อกโกแลตเยิ้มๆ โอ้ยโอ้ย ดูนะช็อกโกแลต อืม เยิ้มๆนะคะ อืมอืม อร่อย อืม ไม่ช็อกกับช็อกโกแลตอร่อยกว่า ไม่รู้นะถ้าคนชอบหวานช็อกโกแลตอร่อยกว่าวิปครีม โอ้ยแดด มาตอนนี้ได้ไง อืม นึกว่าช็อกโกแลตติดจมูกไปซะแล้ว อืม ช็อกโกแลตแน่น ถ้าคนชอบหวาน แนะนำเลยค่ะช็อกโกแลตอร่อยกว่าเยอะเลย เราชอบหวาน อืม อืม อืมอร่อยอ่ะ อืม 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 อร่อยค่ะ ช็อกโกแลตเนาะ อีกสักลูก อร่อยติดใจช็อกโกแลตละ ช็อกโกแลตอร่อยอ่ะหวาน เยิ้ม <laughs> อืมโอ้ยโอ้ย จดเลย เยิ้มเยิ้มเนาะอืม อืม อืม อร่อยมาก อืม อืม หวานเสียวฟันเลยอ่ะ พอแช่มันเอาเอาสตรอเบอรี่แช่มันตู้เย็นใช่ไหมมันก็เย็นแล้วเปิด ช็อกโกแลตหวานแบบเสียวฟันเลยอ่ะ อืมอร่อย อืม ดีค่ะ ช็อกโกแลตดีงาม ช็อกโกแลตถือว่าดี อืม อืม อร่อย ช็อกโกแลตผ่าน ขอวิปครีมแน่นๆอีกสักลูกนะ นี่ อุ้ย อืม ยังดูดดังไหม อืม นี่นะ แน่นๆวิปครีม วิปครีมก็อร่อย อืม อืมหืม อร่อยค่ะ อร่อยนะ อันนี้จะวิปครีม นะวิปครีมแน่นๆกับ ช็อกโกแลต อืม มันดีงาม อืม อืม โอ้ย นี่นะ ช็อกโกแลต วิปครีม แน่นๆ อืม อืม ปากแล้วช็อกโกแลต อืม อืม อร่อย จะไหม เดี๋ยวโอ๊ยจะลองนะ เราจะลอง วิปครีม ช็อกโกแลต แล้วก็ พริกกับเกลือ <laughs> ลองดูสามอย่างมันจะเป็นยังไง เอาลูกที่แบบ เบลเล่เฮ่เลยดีไหม เอาลูกที่ใหญ่ที่สุดเลือกก่อน ลูกที่ใหญ่ที่สุดมีไหมน่าจะเป็นลูกนี้แหละ ลูกนี้แปลกๆผมจะลองเลยนะสามอย่าง เอาเอาอะไรก่อนดีอะ เอาดีก่อนแล้วกันนะ ช็อกโกแลต โอ้ยกินแปลกๆ อุ้ย ช็อกโกแลต วิปครีมนี่วิปครีมเลยนะ วิปครีมจุ่มลงไป โอ้ย โอ้ยวิปครีม แล้วก็ พริกเกลือ พริกเกลือนะ เดี๋ยวใช้นิ้วแล้วกันนะ ไม่ได้เอาช้อนมา ใช้นิ้วหยิบนะ นี่พริกเกลือ กินไปได้ นี่ ช็อกโกแลตวิปครีมพริกกระเกลือ ดูดิมันจะเป็นยังไง
Mama,
ครับ ลูก
darf ich ein Eis? Darf ich zugucken?
อือฮึแรมโมเมนต์นะ นี่ ช็อกโกแลตวิปครีมพริกกระเกลือ อืม มานะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วนะ จะกินแล้วนะ โอ้ย เย็นนี้ท้องไส้จะเป็นยังไงไม่รู้ เอาแล้วนะ อืม อืมอืม อืม แปลกๆ ใครอยากลองต้องไปลองเองนะ ไม่สามารถบอกรสชาติได้ อร่อยค่ะ อีกคำนะ
Aber Mama,
อืม อืม
Mama.
อืมหืม อืม
Mama.
ของคุณเอาไหม
Willst du mitkommen?
อื ม บอกเลยว่า อร่อยสุดๆ ครับลูก ไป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 มาม่าเรียนนิด อีกคำหนึ่งอย่าไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวต้นบุญงอแง
Mama,
อืมอืมอื ม
nicht ein Erdbeer essen.
อืมอืม
Nicht ein Erdbeer.
อืม ใครอยากลองก็ไปลองนะ แต่คิดว่าจะไม่ลองแล้ว ไม่ มันมันก็ไม่ มันก็ไม่ได้แย่นะ มันก็ไม่ได้แย่ ช็อกโกแลต แล้วก็ เอ่อ วิปครีม แล้วก็ เอ่อ พริกเกลือ ไม่แย่อะ อร่อย ก็อร่อย แต่ต้องไปลอง บอกรสชาติไม่ถูก
Mama.
มันก็อร่อยอะ แต่ตอนนี้ พริกเกลืออย่างเพียวๆดีกว่า อืม พริกเกลือมันก็จะแซ่บๆหน่อย เนาะ อืม อืม ดีงามค่ะ ดีงาม พริกเกลืออร่อย อืม นี่ขอเป็นวิปครีมนะ อืม กินวิปครีมก็เหมือนแบบว่าเหมือนกับกินสตรอเบอรี่กับเค้กอะ เหมือนขนมเค้กเลย แต่ว่า ช็อกโกแลตวิปครีมแล้วก็ พริกกระเกลือ จะแบบว่า เมื่อรสชาติยังไงอ่ะมันก็จะมีเค็มๆนิดนึงเค็มของพริกเกลือนะ แล้วก็หวานของช็อกโกแลตแล้วก็มันๆของของวิปครีมอร่อยค่ะ อร่อยต้องไปลองนะ ใครอยากชิมต้องไปลอง ช็อกโกแลต อืม ช็อกโกแลตจะหวานหวาน เปรี้ยวๆของสตรอเบอรี่ อร่อย วิปครีมก็จะมันๆ อร่อย อืม เอาคงกินไม่หมดหรอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เริ่มมึนเริ่มงงแงแล้ว ตอนนี้บ่ายหนึ่งโอจะพาทุกมือออกไปข้างนอกแล้ว เนาะ กินแบบโอ้ขอพริกเกลืออีกสักลูกนึงแกเลี่ยน <laughs> ไม่ไหวอันนี้ก็มันอันนี้ก็หวานพริกเกลือดีสุดสำหรับโออะ ไม่รู้คืนนี้ เย็นนี้ท้องไส้จะเป็นไงก็ไม่รู้ พริกเกลือลูกไปแล้วนะ อืมใครอยากลองต้องไปลองนะต้องไปลองทำดู เดี๋ยวจะติดใจ <laughs> ไปแล้วนะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าโอจะมาทำอะไร ดีๆหรือว่าแปลกๆหรือว่า <laughs> แย่ๆไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ